จ้าพี่น้อง วันนี้คุณยายจะไปขึ้นบ้านใหม่ได้จ้า ขึ้นบ้านใหม่ที่ทงหน้าบนคนสร้างบ้านใหม่คนเลยมาเออ คนเลยมาบอกมากล่าวไปขึ้นบ้านใหม่เด้อเด้อจ้าไปพี่น้องไป ไปดูกันจ้าบ้านใหม่จะอยู่ไกลไหมคะ ทางเนาะ ขี่ซาเล้งนะจ้าพี่น้องขี่ซาเล้งจ้า ไปวันทางไปได้เลยจ้าพี่น้อง แล้วมาไปแจกกันหวยนี่จ้าถามข้องหน่อยนะจ้าก็ละทางเอาไปหน้า ไปแยกกัน ติดตามเมืองได้จ้าว่ามันสิหน้ามันสิอยู่บ้านมันสิสวยบ่จ้า หนทางกี่ไรได้จ้าพี่น้องมันโอ้ยหนทางกี่ไรแล้วมัน ถามข้องหน่อยได้จ้าพี่น้อง ทางนี้ไปทางหน้าทางนี้ไปทางถึงบ้านใหม่ จ้าพี่น้อง เอาตู้ลำเพ่งโค้งมาความไม่ใช่พี่น้องตู้ลำโพงไปด้วย ค่อยๆไปได้จ้าทางพอดีจ้า น้อง โอ้ยลมเลยพี่น้อง ทางพอดีจ้าพี่น้องทางพอดี เขาก็จะห้ามบ้านจ้าผมคนโลกพี่น้อง สองโมงกว่า เวลาจะขึ้นบ้านไม่สามโมงจ้าพี่น้องเดี๋ยวนี้สองโมงกว่าจ้า จ้าพี่น้องมาในหนทางพี่น้องโอ้ยฝนตกสามขึ้นสามเสาสามขึ้นเรื่องกันเลยจ้าพี่น้อง ตามสะพานนี่จ้าพี่น้องโอ้ยค่อยๆไปเด้อจ้า น้องพี่น้องน้ำห่วยหลายป่ะจ้าฝนตก แยกทางนี้ได้จ้าพี่น้องโอ้ยหนทางพี่น้องนะ ทางยากจ้าทางยาก ทางยากจ้า โอ้ยเป็นสี่มากเลย โอ้ย พ่อแม่พี่น้องทาง โอ้เขานำทางมางามแต่จ้าพี่น้อง เป็นยังไงเนาะทางอื่นนี่ฝนตกคือกันบ่จ้ากับทางโกสมเฮา โกสมสารคามเฮาจ้าฝนตกสามมื้อเรียนกันแล้วจ้าพี่น้อง ตกช่วงตี ตี สองตีสามตีสี่เนี่ยพี่น้องฝนตก สามเช้าแม่จ้าพี่น้อง โอ้ ไปอย่างนี้จ้าพี่น้องค่อยไปเอา ค่อยไปเอาจ้าค่อยไปเอา ต้อง วิวนำทางสวยๆบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้าสองสามโมง ใกล้จะถึงสามโมงแล้ว แม่น ทางยากหนาเลยจ้ะพี่น้อง จ้า มันทางไหม เขาไหมงามพอ ทางหยาโอ้รถดีกันจ้ะพี่น้องรถดีกัน รถดีกันเลย ไปไปหยังไปหยัง ทางยากทางดีกันจ้ะพี่น้องรถดีกันรถดีกันจ้า ดีกัน ค่อยๆไปจ้าค่อยๆไปก็ถึงจ้า ใกล้จะถึงแล้วจ้า โอ้ยหัวจะมันลั่นเนาะพี่น้องมึงแน่ ไปเฮ็ดตาเวียกเนาะพี่น้องมื้อนี้แต่งตัวสวยจักหน่อย บ่สวยดอกจ้ะ ดูดีจักหน่อยก็พอ จ้า มันทางยากยากจ้า ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องมาแน่มันทางบืนมาสิสิฮอดพวกนี้พี่น้องก็ละก็ละ โอ้ยรถน้ำกลนก็มาอีกอยู่ตัว นี่พี่น้อง ทางไหม ทางมันทางพี่น้องโอ้ โอ้พี่น้องกกโกไหมพี่น้อง กกโกงามงามหมดสุดสุดฝน ต้นไม้ต้นไหลน้ำมันท่านน่ะเขียวชุ่มเด้อพี่น้อง คือฝน ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นจ้ะพี่น้องแรงมาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว ฝนตกสามมื้อเรียนกันได้กันในตกกระไดพวกนี้ ให้ฮอดได้จ้ะพี่น้องทางแรกลงไปแล้วจ้า ลงไปแล้ว โอ้นั่นคือบ้าน ไปฮอดแล้วพี่น้อง ไปฮอดแล้วจ้า โอ้ยหมดนี้ก็รถพี่น้อง เอาเดินไปเดินไปยังไงเอ้ยคอยไปคอยไปเอ้ย เอ้ย เอ้ย ชื่นชื่นจ้าชื่น พี่น้องสวนผักสวนหญ้าเพิ่นเพิ่น ที่ดาบักเขียมีสาน้ำกอไผ่ก็มีนี่จ้ะพี่น้อง เออจอดนี่จอดนี่ ข้าแล้ว สิฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง สิฮอดแล้วพี่น้องมั้งต้นบักม่วง สวนเพิ่นนะพี่น้องอุ้ยชมวิวชมสวนพร้อมนี่พี่น้อง สวน ฮอดแล้วจ้าฮอดแล้ว ฮอดแล้วจ้าพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดแล้วจ้าพี่น้องบ้านใหม่เพิ่นฮอดแล้วจ้า สวยบ่จ้าพี่น้อง
ไป
ไปจ้าหันรถ
โอ้ยนั่นก็เอามาด้วยหน่อยๆเอาง่ายๆมาก
งามบ่จ้าพี่น้องบ้านใหม่เพิ่น
ไปดอกบอกไว้ไอ้
จ้าสวัสดีจ้า